พระคุณเจ้านำน้ำปานะจำนวนหนึ่ง ดูในภาพดูไม่ออกนะคะว่าโออิชิกี่โหลและนี่เป็นภาพบรรยากาศก่อนที่จะพาญาติโยมออกไป ใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่ที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดเขาจระเข้ นางฟ้าใจดีนะคะผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัยและอุปถัมภ์ค้ำจุนพระศาสนาตามเหตุตามปัจจัยภายใต้การนำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พาญาติโยมออกไปทำบุญแบบนี้กันอย่างเนืองๆนะคะ และก็ที่เห็นนั่งอยู่ก็เป็นโยมแม่ของพระนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ขวนขวายฝักใฝ่ในการที่จะทำคุณงามความดีไม่ว่าจะ ด้วย คุณงามความดีในเรื่องใดๆก็แล้วแต่แต่ที่จะเน้นก็คือคุณงามความดีเกี่ยวกับพระศาสนานะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นอาหารชุดใหญ่เลยนะคะ ที่ นางฟ้าใจดีนะคะ ร่วมกันประกอบทานที่วัดเขาดินแล้วก็มาถวายพระสงฆ์หมู่ใหญ่ที่วัดเขาจระเข้สาธุค่ะ